ตอนนี้นะครับบนขบวนรถไฟธรรมดาที่สามห้าหนึ่งนะครับวันนี้ดูผู้โดยสารนี่ฮะโอ้โล่งมากๆสามห้าหนึ่งวันนี้โอ้ my god เยี่ยมมากเลยครับนี่นะสามห้าหนึ่งจอดที่พงมะเดื่อสถานีพงมะเดื่อนะโอ้ยฝนตกด้วยนะครับวันนี้ฝนตกด้วยที่พงมะเดื่อนะครับเคลื่อนตัวออกจากสถานีพงมะเดื่อแล้วนะครับสามห้าหนึ่งส่วนใหญ่ขบวนนี้นะครับก็เป็นรถไฟของคนทำงานนะฮะเพราะว่าตลอดเส้นทางก็เห็นเป็นพวกสาวออฟฟิศนะครับลงจากขบวน